ยะปูโฟกัสซ่าซ่านะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น LINE Rangers กันนะครับ เสียงน้องปูก่อนเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียงโฟกัสสุดท้ายเลยสวัสดีค่ะเสียงดีมาก
โอ้ย
โอ้เน็ตช้าจังนะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปแยกกันนะคะหญิงหญิงชายชายชายคนเดียวนะคะ เราไม่
ชายคนเดียวสงสาร
ผู้หญิงไม่ติดเกมนะคะ
โอ้ยเน็ตช้า
เด็ดช้าต้องขออภัยด้วยนะคะ
ขออภัยจริงๆครับ โอ้ยมาเล่นตอน3 ทุ่มนะน่ากลัวเลยวันเนี้ยโคตรน่ากลัว ผมเห็น ลี
ปิยะเขากลัวลูกโป่งสวรรค์นะคะพวกเราทายว่าเป็นลูกโป่งสวรรค์นะคะ
เห็นไหมครับบ้านผม เฮ้ย
ลมมันพัดค่ะ ตอนนี้คนคิงลงหมดแล้วนะคะ เปิดประตูได้ไหม
ไม่อะ
เน็ตใกล้เสร็จแล้วนะคะ
โอ้ใกล้เสร็จแล้วครับ70เร็วมากครับ โอ้ยวันนี้ก็วันจันทร์เนาะ วันที่เท่าไหร่ล่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ30วันนี้วันที่30
วันที่30ครับ
อันนี้เป็นวันลงของเขาเลยนะคะ
ของเก่าผมจำไม่ได้ครับผมก็เลยนะครับปิยะ RKO ไม่ใช่ครับผมพี่พูด KO ครับผม โอ้ผมพูดผิด น้องผมไปแล้วครับ
เขาเป็นคนแบบยังไงไม่รู้ค่ะอันนี้เป็นน้องเขานะคะ
น้องผมชื่อปูครับ น้องกวาผมโฟกัสครับ
ญาติค่ะญาติมาถ่ายคลิปด้วยกัน จะลงคลิปจันทร์พุธศุกร์
โอ้เน็ตก็ช้าเหลือเกิน ช้าๆนะครับช้าจริงๆครับ
อยู่ด้วยกันไปก่อนอย่าเพิ่งจากกันไปไหน
โอ้ยช้าจริงๆวันนี้ผมเห็นลูกโป่งสวรรค์เป็นที่น่ากลัว
เป็นผีนะคะ เขาคิดไปเองเลย
หมาผมก็เพิ่งคลอดครับผมก็ห่วงหมาผม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะหมาหนูค่ะ
หมาโฟกัสครับ
5 ตัวมาเอากันได้
ที่
เอาตัว
มาเอา
ข
ถ้าจะมาเอาก็
อนแก่น
ขอนแก่นนั่นแหละแล้วก็รอ8นะครับ
หมู่
บ้านโฟกัสครับผม
11ได้2ตัวนะมา2คนนะ ขอให้เป็นคนที่รักดีนะ
เดี๋ยวผม stop คลิปก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยมาตอนมา โอ้เพิ่งมานะครับโอ้นานมากครับ ได้รับอะไรนะ ขี้เกียจอ่าน ไปเลย เฮ้ยได้กล่องได้อะไรกวะไหแดงสุดยอดอ่ะ เฮ้ย คราวนี้จะให้โฟกัสเปิดนะครับ โอ้โฟกัสโอ้ได้เงินรูมา
อ๋อ สนุกกับการเปิดกล่องมากนะ
ดูครับของผมก็จะไม่โหดเท่าไหร่ก็มี หน่อใหม่โจมตีไม่แรงได้ใส่ของนิดเดียว แล้วตัวนี้ครับ แล้วก็เกมนับครึ่งเวลาครับผม แล้วก็มุมแดงครับผม แล้วก็ไอ้ตัวอะไรเนี่ย แล้วก็แมวป่องครับผม แล้วก็ กัน <laughs> ผมก็พูดอีสานไปอะครับเพราะว่าผม
เป็นคนอีสานแต่โฟกัสเป็นคนประเทศไม่ใช่อีสานก็แล้วกันโฟกัสพูดไม่เป็นนะคะ
วันนี้ผมก็จะไปนี่เลยครับเดี๋ยววันไหนเพชร50เพชรปุ๊บผมจะมาสุ่มกาชานะครับ โอ้ยผมรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนนะครับ
อาบน้ำมาเสร็จแล้วก็สวัสดีค่ะ
ก็มาแล้วนะครับผมโอ้เมื่อกี้นั่งตกลงอะไรกัน ตั้งเยอะเลยเยอะแยะกล้วยทอด8ถุงครับผม ผมก็จะมาเล่นผ่านด่านกันเลยนะครับโอ้ยเน็ตก็ช้าเหลือเกิน ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ
ต่อเน็ตบ้านคนอื่นนะคะบ้านข้างๆค่ะมันเลยช้านิดนึง
บ้านญาติครับบ้านพี่เตยครับ ผมจะใช้เพื่อนเสียเงินนะครับ ไปกันเลย โอ้ no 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 ดูฝีมือผมเอาไว้
พี่ยาแม่บอกว่าถ้าแพ้ก็เสียใจด้วยนะคะ
โอ้ผมไม่มีวันแพ้ระดับผมแล้ว น้องปูเนี่ยผมมันบอกว่าโอ้เน็ตเป็นไรเนี่ย
ถ้าแพ้ขึ้นมาจะตลกให้ดูนะคะ ใช่ค่ะ
เน็ตหลุดผมปวดหัวอีกแล้ว โอ้เน็ตหลุดเป็นไรเนี่ย เดี๋ยวก็จะจัดนั่น
จะตัดต่อนะคะ
อะไร จะตัดคลิปก่อนครับ
ตัดคลิปเยอะมาก
ก็มาแล้วนะครับผม อย่างแรกปล่อยแกะไปเลย พาดัมปี้ครับ ช้าจังเลยนะ เราไปคำโหดเลย
โอ้ ไม่เห็นค่ะ
เนี่ยโอ้ไม่โอ้ไม่อินดี้ ไม่ไม่ไม่ เหลือนิดเดียว
ถ้าเปียแพ้เดี๋ยวจะตบเปียให้ดู
ไม่เอา นะครับนี่ก็ แพ้แล้วโอ้ตาหน้าเดี๋ยวเอาใหม่ก็แล้วกันครับ เดี๋ยวผมยอมแพ้ดีกว่าผมตัดคลิปเลย โอ้เมื่อกี้ก็แพ้ไปครับเพราะว่าผมใช้เพื่อนกาก ใช้เพื่อนระดับยูก็แล้วกันนะ ว่าผมกากนะ ผมก็เล่นไม่โหดหรอกครับ
แล้วก็เปียเล่นโหดไงคะทุกคนจำเสียงนั้นได้ไหม
โอ้ผมไม่โหด
ไม่มีคำแก้ไม่มีคำแก้
<laughs> ถอนคำตอนนี้ยังทันไหมเนี่ย
ไม่ทันค่ะไม่ทันทุกคนคอมเมนต์หมดเลยไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันเว้ยไม่ใช่แล้ว ตอนนี้ชนะแน่ ตอนนี้เพื่อนมาอย่างโหดเลย โอ้ยอยากได้ไอ้ อยากได้แกะแปดดาวเลยตอนนี้ มาช่วยก็เอาตัวกากมาจ้า ผมเป็นคนที่ขี้ไม่พอใจครับผม ติดของไม่พอใจ แล้วผมปล่อยแมวขวกไปเลยก็แล้วกันครับ เอาตีนมาแมวขวก มา เออ โฟกัส เป็นวันนี้ รอ คลิปจะยาวเกินไป
แหลกมาก
โฟกัสมีการกระซิบครับ
ได้ยินกันไหม
ได้ยินคุณไม่รู้ ปล่อยไปเลยแล้วกัน ด่านนี้ คลิปเรามีความสุภาพ ไม่ได้
เสียงแรกเลย
ผมก็อาจจะว่า โอ้ชนะสักทีครับผมหัวร้อนมาก
ไม่ค่ะเกิดจากเราอยู่ทีมโฟกัส
เดี๋ยวรอจบให้ดู โอ้โหเดี๋ยววันหน้า เดี๋ยวจะหาทางสุ่มกาชาให้ได้นะครับ
ตก
เอาอย่านะ
ตกแล้วทุกคน
คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้แหละครับ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วย ถ้าอยากรู้ว่าคลิปหน้าพวกเราจะทำอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย